ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พ่อท่านพรหม ธัมมธิโร พระเกจิชื่อดังแห่งวัดพลานุภาพ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ผู้ตั้งปฏิปทามั่นในการอยู่ในพื้นที่อันตราย เป็นขวัญกำลังใจของทหารอาจและพลเรือนในพื้นที่ ด้วยการนำหลักศาสนาเป็นแกนกลางสร้างขวัญและกำลังใจ พ่อท่านพรหมมีนามเดิมว่าพรหมราชบุตร เกิดเมื่อเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ตรงกับวันเสาร์ เดือนเก้า ปีมะเมีย บิดามารดาชื่อ นายศรีแก้ว และนางคำแก้ว ราชบุตร ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรในจังหวัดปัตตานี พออายุ ยี่สิบ ปี ตัดสินใจออกบวชตามประเพณีที่พัทธสีมาวัดห้วยเงาะ จังหวัดปัตตานี อยู่จำพรรษาที่วัดห้วยเงาะ โดยท่านได้ใช้เวลาว่างทั้งหมดเล่าเรียนการสวดมนต์ต่างๆ รวมถึงการสวดพานยักษ์แบบฉบับของภาคใต้ ชีวประวัติส่วนใหญ่ได้รับการบอกเล่าจากศิษย์เท่าที่ใกล้ชิดเล่าให้ฟังบ้าง ทำให้พอได้ทราบว่า ท่านเป็นผู้คงแก่เรียน ชอบศึกษาวิชาความรู้ในศาสตร์หลายแขนง รวมไปถึงวิทยาคมจากพระเกจิดังทางภาคใต้หลายรูป นอกจากนี้ยังมีความรู้ทางด้านสมุนไพรโบราณมาตั้งแต่เด็ก ได้รับการถ่ายทอดมาจากบิดา หลังจากบวชเรียนในระยะเวลาหนึ่งก็ลาสิกขา ในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมอย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการพัฒนาท้องถิ่น หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยาก ให้กลับมามีชีวิตที่ดีขึ้น จนทำให้เป็นที่นับถือของคนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นอย่างมากที่สุด ได้รับการเลือกตั้งให้เป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านลาแล เมาะยี ตำบล กาบัง อำเภอยะหา จังหวัดยะลา ทำหน้าที่ติดต่อกันยาวนานกว่า สิบแปด ปี จนเกิดความเบื่อหน่ายต่อชีวิตทางโลก จิตใจที่ศรัทธาอันแน่วแน่ทำให้ท่านเข้าพิธีอุปสมบทอีกครั้งเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ณ พัทธสีมา วัดพลานุภาพ ได้รับฉายาว่า ธรรมทโร มีความหมายว่าพระภิกษุผู้มีความกล้าหาญในธรรม หลังจากอุปสมบทแล้ว ย้ายไปจำพรรษาอยู่ที่วัดห้วยเงาะเพื่อปลีกวิเวก ปฏิบัติธรรม รวมทั้งศึกษาวิทยาคมต่างๆ กับพระเกจิสายใต้ที่เชี่ยวชาญ ด้านวิปัสสนา รวมทั้งศึกษาสรรพวิชาต่างๆ จากผู้เรืองวิทยาคมอีกหลายท่าน ในระหว่างนี้ ท่านเป็นสหธรรมิกกับพ่อท่านเขียวกิติคุโน พระเกจิชื่อดังแห่งวัดห้วยเงาะ โดยความที่ท่านอยู่วัดเดียวกัน ท่านทั้งสองจึงได้เคยร่วมสังฆกรรม สนทนาธรรม และร่วมพิธีกรรมต่างๆด้วยกันเสมอ พ่อท่านพรหมอยู่จำพรรษาที่วัดห้วยเงาะ เป็นระยะเวลานาน ห้า ปีเศษ กระทั่งวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก ย้ายมารับตำแหน่งเจ้าวาดที่วัดพลานุภาพ พ่อท่านพรหมเป็นพระสงฆ์ที่มัธยัสถ์อดออมและรักสันโดษ ชอบการอ่าน หมั่นศึกษาหาความรู้ในทุกด้าน รวมถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ ในอันที่จะนำไปสงเคราะห์แก่ผู้อื่นได้ มีเมตตาสูงกับเหล่าศิษย์ ได้รับการขนานนามจากชาวบ้านในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ว่า เทพเจ้าฝ่ายบุญแห่งเมืองลังกาสุกะ เคียงคู่กับพ่อท่านเขียว วัดห้วยเงาะ ที่ได้รับสมญานามว่าเทพเจ้าฝ่ายบูแห่งเมืองลังกาสุกะ ส่วนที่มาเนื่องจากคณะศิษย์เมื่อได้รับวัตถุมงคล รวมทั้งการผูกข้อมือด้วยสายสิญจน์ เกิดความรู้สึกเยือกเย็น ปลอดโปร่งโล่งสบาย วัตถุมงคลของพ่อท่านนั้นก็อุดมไปด้วยบุญญฤทธิ์และอิทธิฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จริงๆ หลังจากมีทหารนายหนึ่งไปลาดตระเวน และถูกลอบยิงด้วยอาวุธปืนสงครามอาก้าและ เอ็ม สิบหก หลายสิบนัด กระสุนไม่ระคายผิวเป็นที่อัศจรรย์ยิ่ง นอกจากนี้ท่านยังเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงทางด้านประกอบพิธีสะเดาะเคราะห์จนเป็นที่ล่ำลือกันไป แม้แต่พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะรวมถึงพระเกจิอาวุโสหลายท่านในเขตสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ยังกล่าวยกย่อง ด้วยสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง พ่อท่านพรหมจึงมรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา หนึ่งนาฬิกา สิริอายุได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง ปี
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่